เออเออ มาเลย ดีใจ ดีใจ หน้ามันนึก อ๋อใจเอ๊ะ โอ้ดีใจ ได้ออกมาเที่ยว ฝนมาตกหญ้าเหี่ยวหมด พรุ่งนี้เอาไปข้างนอก ข้างนอกมันมีเครือ มันมีเครืออยู่นี่มันมีเครือ ไปกินเครืออยู่ข้างนอกมื้ออื่น ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ นะคะ วันนี้ก็พาสาวๆมาเที่ยวอีกเช่นเคยนะคะ พาสาวๆมาเดินเที่ยวนะคะ พาสาวๆมาเดินเที่ยวนะคะฝนไม่ตกนะคะ เป็นเดือนเลยหญ้าจะแห้งนิดนึง วันนี้แม่แก้วตั้งใจมากเลยเนาะ แม่แก้วตั้งใจกินมากเลย โอ้ไม่สนใจแม่วารีเลยวันนี้ เราคุยเคี้ยววันนี้กินดีตั้งใจกินดีวันนี้ วันนี้สาวๆเราตั้งใจนะคะตั้งใจรับประทาน อาญาตรงหน้านางมากๆเลย
กินกล้วยดิ
อืมวันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้กินกล้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะไม่ได้กินกล้วยนะก็จะมาเที่ยวนะคะทุกวันวันไหนไม่ได้ไลฟ์นะคะ พามาเดินเที่ยวบ้างพามา ชมทุ่งชมป่านะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ครอบครัวกิมจูด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาชมคลิปน่ารักน่ารักของสาวๆเรานะคะวัยชรา คนทำช่องก็คนชรานะคะหาช้างก็ช้างชรานะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ